สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปความรักและทั่วไปสำหรับเพื่อนๆชาวกรกฎลัคนากรกฎประจำเดือนกันยายนนั่นเองนะจ๊ะ มาดูกันว่าชาวธาตุน้ำราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกันยายนนี้นะคะ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ ดังนั้นเรื่องบางเรื่องอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ แต่แนวโน้มภาพรวมก็จะประมาณนี้คุณก็ต้องเจอในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั่นแหละนะคะ ซึ่งใบแรกเป็นไพ่สี่ดาบ ห้าดาบ สี่เหรียญ สองเหรียญ จะเสียงเนอทำไมก่อน ว้าว เดือนนี้นะคะ ชาวกรกฎหลายๆคนเริ่มมีเขาเรียกว่ามีเหตุผลมากขึ้นนะ จะพูดก็จะพูดช้าลงนะคะ คุณจะค่อนข้างที่จะคิดวิเคราะห์มากกว่าเดิมเยอะนะคะ กว่าที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งจริงๆจังๆแหละเนาะ ใบแรกมาเป็นสี่ดาบนะคะ แต่ว่าคุณข้องเกี่ยวกับการพูดเยอะมากๆเลยนะ เช่นคุณอาจจะต้องมีการ present นะคะ มีการที่จะต้องแบบ พูดจาประสานงานกับคนหลายๆคนนะคะ มีเกณฑ์ในการคุยกับเรื่องของเพื่อนใดๆนะคะ การสานสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆ ถ้าเกิดในกลุ่มมีปัญหาคุณก็เป็นตัวตั้งตัวตีเลยแหละเนาะ มี2เหรียญด้วยนะคะ แล้วก็มี7ถ้วย แล้วก็มีความคิดเยอะแยะมากมายเลย7ถ้วยที่ขึ้นมาเนี่ย ฟุ้งเฟ้ออยากทำนู่นอยากทำนี่ไปหมดเลย บางคนอยากเรียนต่อ อยากเรียนภาษา อยากเรียนการเงิน อยากเรียนเรื่องการออกกำลังกาย คืออยากทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดเลย โดยเฉพาะกับเรื่องเงิน เลยทำให้มีไพ่2เหรียญขึ้นมา ทำให้เหมือนกับว่าอะไร ต้องหมุนเงินเป็นระยะระยะนะคะ ใครที่เกิดว่าอาจจะอยากซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยในตอนนี้กู้ยืมเงินนะคะ เอมี่บอกเลยว่าทำได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องหาตัวช่วยหรือเพื่อนร่วมหุ้นกันสักนิดหนึ่งนะ เช่น เอาพี่น้องมาร่วมกันดีสักนิดหนึ่งก็จะดีขึ้นนะคะ มีสี่เหรียญนะยึดติดกับอะไรบางอย่างนะคะ โดยเฉพาะสังคมเดิมๆ ดังนั้นถ้าเกิดคุณกำลังจะมีเรื่องใหม่ๆ ถ้าเกิดคุณกำลังจะมีเรื่องใหม่ๆนะคะ อาจจะไม่ได้อยากทำมากนักคือยังรู้สึกยึดติดกับอะไรเดิมๆอยู่นะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าไม่ค่อย จะใช้คำว่าอะไรดี ใช้คำว่า ไม่ค่อยเปิดใจ หรืออีกแง่นึงคือเปิดใจยาก แม้ว่าจะมีเรื่องใหม่ๆ คือยากที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนั่นเองนะ แต่ว่ามีอะไรที่อยากทำเยอะ ประมาณนั้นนะคะ มีไพ่ King of Swords ด้วยนะคะ ระวังคำพูดนะ คือเดือนนี้คุณจะได้พูดเยอะ และคุณก็อาจจะมีการแบบพูดแล้วก็แบบ เหมือนอาจจะมีคนเอาคำพูดของคุณไปใช้ในทางที่มิชอบนะคะ หรือตีคำพูดของคุณไปในเชิงที่แบบผิดแปลกแหวกแนวที่คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณอยากให้มันเป็นแบบนั้น มี10เหรียญด้วยนะคะ มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับครอบครัวด้วย ใครที่อยากทำธุรกิจเสริมเกี่ยวกับครอบครัว เช่น ครอบครัวของคุณทำธุรกิจอะไรบางอย่าง แล้วคุณอยากมาต่อยอดธุรกิจของครอบครัวของคุณ คุณทำได้นะ รวมถึงอีกแง่หนึ่งคือทำในองค์กรขนาดใหญ่นะคะใครที่อยู่ในบริษัท ขนาดใหญ่นะบริษัทต่างชาตินะคะบริษัทไทยบริษัทที่ใหญ่ๆบริษัทงานประจำใดๆนะคะกำลังจะได้รับการช่วยเหลือที่ดีคืออะไรหนึ่งคือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือที่ดีแต่ว่าอย่างที่บอกไปโอกาสที่เข้ามาคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกสบายใจที่จะรับมันนะนี่คือต้องแล้วแต่คุณแล้วกันว่าชาวกรกฎอยากที่จะทำมากน้อยแค่ไหนที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีใครช่วยเหลือคุณนะคุณก็เลยอาจจะไม่ค่อยอยากจะช่วยเหลือใครเท่าไหร่นะคะ มีหนึ่งเหรียญคือเขาเรียกว่าอยู่เป็นหนึ่งอยู่เอกเทศได้ฉันอยู่คนเดียวได้ฉันทำอะไรด้วยตัวของฉันเองได้ฉันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีใครมาช่วยเราหรือไม่จำเป็นที่จะต้องเอาโอกาสจากใครอะประมาณนี้นะชาวกรกฎเลยดูเฉยๆกับสิ่งหลายๆสิ่งโอกาสหลายๆโอกาสที่เข้ามาหาคุณคุณก็ยังกลับไปกลับมาวนเวียนอยู่แต่กับสถานการณ์เดิมๆคนรอบข้างเดิมๆสิ่งแวดล้อมเดิมๆอยู่อย่างตลอดเวลานะคะมีควีนดาบขึ้นมาด้วย พูดจาอะไรหลายๆอย่างก็อย่างที่บอกไปคือคุณคำพูดคือต้องระวังคือคุยเยอะพูดเยอะขึ้นอะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นคำพูดที่ฟังแล้วเข้าหูหรือรื่นหูนะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงหรือว่าอาจจะต้องมีการขัดเกลาคำพูดของคุณให้ดีขึ้นเช่น เธอ หิวไหมหรือก็เธอหิวไหมก็ดีกว่าการที่พูดว่า ทำไมกินเยอะจัง เธอหิวใช่ไหมหรือว่าทำไมกินเยอะจังเก็ตไหมเอ๊ะมันก็ดูไม่ดีทั้งคู่ไหมไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายยังไงนะแต่ว่ามันเป็นคำพูดที่อาจจะเชิง negative word อะอย่าไปพูดเยอะนะคะดีที่สุด Knight of Cup ด้วยนะอารมณ์แรงก็ไม่ค่อยนิ่งนะโดยเฉพาะเรื่องงานรู้ทำไมรู้สึกช่วงนี้ปั่นป่วนเรื่องงานด้วยนะส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าอาจใช้อารมณ์เข้ามาเป็นส่วนข้องเกี่ยวแต่ว่าภาพรวมถ้ามีดูคร่าวๆหรือดูแบบมองไปแล้วเห็นนะคุณสังเกตเห็นอะไรสีเหลืองถูกปะเงิน สีเหลืองที่ชัดมากๆเลยคือความสว่างไสวในตัวของคุณเองใช่นะเดือนนี้คุณ shining มากๆนะคะชาวกรกฎอาจจะต้องพยายามที่จะ ดึงด้านดีๆของคุณออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะมีเกณฑ์เดินทางไปทำธุระปะปังนะคะใดๆง่ายๆเลยนะหรือมีเกณฑ์เดินทางไปท่องเที่ยวได้นะคะไปแล้วดีไปเถอะนะใครที่ไปกับครอบครัวยิ่งดีเข้าใหญ่เลยอ่ะเหมือนจะได้เงินก้นถุงก้นถังมาด้วยนะคะ แต่ก็ต้องระวังด้วยอาจจะเกิดปัญหาจากการเดินทางได้เช่นนะตอนแรกนัดกันดิบดีสมมติคุณไปกับเพื่อนนัดกันดิบดีว่าโอเคเดี๋ยวจะไปรถเราเดี๋ยวขับไปด้วยกันสุดท้ายกลายเป็นว่าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเธอนำไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันขึ้นรถไฟตามไปเก็ตป่ะคือก็ต้องระมัดระวังกับเรื่องแบบนี้ด้วยเพราะว่าอะไรคำพูดของคุณมันอาจจะทำให้แบบ มีคนไม่รักษาสัญญา จากคำพูดที่เขาได้กระทำ <laughs> แหมยิ่งพูดยิ่งรู้สึกแบบสมบัติสมรวนดีเหลือเกินทำไมถึงขึ้นไพ่2เหรียญนะคะ เนี่ยอย่าเอาเรื่องเก่าๆกับเรื่องใหม่ๆมาปนกัน อย่ากลัวการไม่ยุติธรรมกับเรื่องราวบางอย่างนะ รู้สึกเลยว่านะคะคุณน่าจะเจอคนที่แบบเหมือนเป็นคนสองบุคลิกก็ได้อะคือเช่นนะอายุเยอะแต่ว่านิสัยเด็กหรือเจอคนที่อายุน้อยแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่คือคุณเจอเรื่องราวแบบนั้นมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยฉันต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมคนเหล่านั้นได้ให้มากขึ้นนะคะบางคนอาจจะมองว่าคุณดูเด็กอ่ะคุณดูไม่มีประสบการณ์ในการทำงานเลยก็ได้สองเหรียญที่ขึ้นมามันคือความลังเลอะไรบางอย่างเนาะ มันก็เป็นแบบนั้นกับตัวคุณเช่นกันคือคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยคนนี้ดูแบบเด็กดูแบบว่าไม่น่าที่จะแบบมีความรู้หรือความสามารถในเรื่องใดๆก็ตามแต่เพราะอะไรคุณยึดถือกับสิ่งเดิมๆที่คุณเป็นถูกป่ะแต่ไพ่บอกเลยว่าเฮ้ยให้โอกาสสิ The Justice ขึ้นมาพร้อมเพจคาถาคุณให้โอกาสเขาสิมันอาจจะเป็นเรื่องราวดีๆก็ได้ให้ความยุติธรรมสิอย่าเพิ่งตัดสินหรือว่าอย่าเพิ่งทำอะไรที่แบบสิ่งที่คุณเห็นแค่นั้นนะคะ มีไพ่อะไรที่เป็นไพ่ไม่ดีอีกบ้าง งั้นขอดูโอกาสสักนิดนึงแล้วกันเนาะหนึ่งเหรียญที่ขึ้นมาไพ่อยากจะบอกอะไรคะ เราว่าคุณได้โอกาสใหม่จากต่างแดนนะหรือหลายๆคนอาจจะจริงๆตอนนี้ต้องได้เดินทางไปต่างประเทศแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นปัญหาที่ไม่สามารถเดินทางได้นะคะหรือแง่หนึ่งคือมีคนให้โอกาสคุณในการที่จะแบบว่าต้องไปทำงานอะไรบางอย่างโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ต่างประเทศหรือต่างถิ่นต่างแดนซึ่ง คุณอาจจะไม่ได้อยากไปอ่ะมันรู้สึกอึดอัดที่จะไปเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบเป็น priority แรกสำหรับเราเช่นตอนแรกคุณอยากไปเชียงใหม่แต่เขาบอกว่าเฮ้ยเชียงใหม่โควต้าเต็มคุณจะได้ไปเชียงรายทั้งที่จริงๆมันจังหวัดใกล้กันแต่คุณรู้สึกว่าไม่อ่ะฉันจะเอาเชียงใหม่ฉันไม่เอาเชียงราย ยกตัวอย่างเฉยๆนะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อน ร่วมงานได้ด้วยนะคะขอดู5ดาบสักนิด ต้องจัดการอะไรเองเลยคุณไว้ใจใครไม่ค่อยได้นะ5ดาบขึ้นมาเป็น The Death นะคะ1ดาบแล้วก็7เหรียญอ๋อไว้ใจใครไม่ได้จริงๆแหละอย่าไปคาดหวังด้วย ทุกคนทอดทิ้งคุณหมดเลย ทุกคนทอดทิ้งคุณหมดเลยช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆชาวกรกฎทักทายใครไปอ่ะอาจจะแบบไม่ค่อยมีคนตอบไลน์คุณด้วยนะคะ ดูเหงาเนาะ เหงาและดูออกใช่ปะมีใครเคยบอก เพื่อนเราเองนะเป็นชาวลัคนากรกฎนะคะ โอเคมาดูคนโสดกันดีกว่าเดือนนี้จะมีใครไหมนะคนโสดถ้าภาพรวมจากพื้นดวงหลายๆคนอาจจะยังคงคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคนเดิมๆได้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาด้วยถ้าเกิดคุณรอใครอยู่นะคะมีแนวโน้มที่จะได้ไปพบปะประสานงานกับครอบครัวของฝั่งตรงข้ามนะคะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องที่คุณพูดไม่ได้หรือรู้สึกอะไรแล้วก็ไม่กล้าพูดตรงๆคนโสดเดือนนี้จะมีใครไหม มี คือคุณมีแน่ๆเลยอะดูดิ Page of Swords ขึ้น Page of Pentacles ขึ้นมาด้วย คุณมีนะคะ คุณมีได้เลย แต่ว่าจะเหมือนแบบเหมือนเลี้ยงลูกอะ หรือแง่หนึ่งคือคุณอาจจะเจอคนที่เขาเคยแบบเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ มีลูกติด ก็เลยต้องไปเลี้ยงลูกเขาแทน ไพ่ครอบครัวขึ้นชัดคุณเจอแน่เลย แต่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ มีครอบครัวแล้วนะ หรืออีกแง่หนึ่งคือมีคนในครอบครัวแนะนำมาให้รู้จัก ในที่นี้ไม่จำเป็นต้องแนะนำมาตรงๆ เช่นคนในครอบครัวของคุณแนะนำคนคนหนึ่งมาให้คุณรู้จักนะ แต่เขาอาจจะแนะนำงานบางอย่างมาให้คุณ แล้วคุณได้ไปทำงานนั้น แล้วคุณก็ได้เจอใครบางคนจากงานนั้นแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามีจุดเชื่อมโยงคือผ่านใครบางคนมาทำให้ได้รู้จักกัน แล้วจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ ถ้าเกิดคุณเจอคนคนนั้นแล้วจะได้คุยกันโดยที่คุณก็เป็นตัวของคุณเอง คุณเป็นคนเริ่มต้นคุยด้วย เดือนนี้คือดูชาวกรกฎดูแบบช่างเจรจาเหลือเกินนะคะดีๆคุณเป็นคนช่างคุยแต่ว่าเป็นคุยผ่านแบบผ่านการแข่งขันน่ะโซเชียลมีเดีย ผ่านเรื่องทั่วๆไป รอบตัวกว่าจะเข้าเรื่องว่าจะชอบกันหรือจะคุยกันว่าเธอทำงานอะไรเนี่ย คุยไปจนถึง เธอรู้ไหมว่า ภาคเหนือมีกี่จังหวัดงงปะกว่าจะเข้าเรื่องอ่ะนานมากเพราะอะไรเนี่ยนะอารมณ์แบบ คำพูดคำจาหรืออะไรก็ตามแต่เพจดาบกับควีนดาบอ่ะมันต่างกันเวลาคนต่างกันมากๆแล้วมาอยู่ด้วยกันอ่ะแม้ว่าจะพูดเก่งเหมือนกันหรือช่างเจรจาเหมือนกันแต่มันมีความคิดเป็นเด็กกับความคิดเป็นผู้ใหญ่อ่ะแล้วก็ขี้เก๊กทั้งคู่เลยอ่ะสิ่งที่คนที่คุณจะเจอโดยเฉพาะถ้าเกิดเขาเป็นคนธาตุลมนะโหแบบขี้เก๊กโพดๆนะคะ ขี้เก๊กคืออะไรคือแบบไม่เปิดความรู้สึกจริงๆอ่ะลองเชิงอย่างเชิงตลอดเวลาและชาวกรกฎไม่ชอบคนแบบนั้น ทำยังไงดีนะคะถ้าเจอจริงๆก็ไม่เป็นไรนะแต่งตัวสวยๆหล่อๆไปนะคะ เรื่อยๆดีกว่า The Empress คือคุณทำให้คุณดูเพียบพร้อมไปอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะหงอให้คุณเองใช้คำว่าหงอด้วยนะ และนะคะมันก็จะมีความแบบสับสนกังวลใจในตัวเองทำไมถึงขึ้น The Moon โหเพราะว่าอะไรมีคนเข้ามาให้คุณเลือกว่ะ ถ้ามี่บอกว่าในเดือนกันยายนคุณจะมีคนมาให้คุณเลือก2คนอาจจะดูเร็วไปนะคะแต่มี่มองว่าไม่เกินพฤศจิกายนอาจจะมีใครบางคนอีกคนหนึ่งมาให้คุณเลือกก็ได้แต่อยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะเลือกคนไหนซึ่งคนที่เลือกอาจจะเป็นคนเก่าๆที่วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกรอบหนึ่งก็ได้นะสำหรับคนโสดหลายๆคน และในเดือนนี้จะได้สละโสดไหมนะคะ ไพ่บอกให้ทำใจสักนิดหนึ่ง The Judgment ขึ้น เฮ้ย ดูเหมือนดีป่ะ คุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองแบบเจ็บๆนะคะ คืออาจจะยังไม่ได้สละโสด 100% โอเค อาจจะมีบางคนที่บอกว่า เอ้ย เอมมี่ เรากำลังจะสละโสดแล้ว แต่มันเป็นการสละโสดแบบแดนไกลอะโสดแบบ complicate อะไม่ได้โสดแบบชัดเจน งงป่ะ ถ้าชัดเจนคือคุณจะไม่ได้สละโสดแน่ๆ คือคุณยังโสดต่อไป เพราะว่า10ดาบคือการเจ็บอยู่กับตัวเอง เก็บงำไปนะคะเพราะอะไรบ้างานกันทั้งคู่ คุณก็บ้างานเขาก็บ้างาน หรืออีกแง่หนึ่งคือ โอเค ถ้าความรักมันไม่ได้ดีมากขนาดนั้น เขาไม่ได้ทุ่มเทให้เรามากขนาดนั้น ฉันไปโฟกัสเรื่องงานของฉันดีกว่า คิงดาบขึ้นมามันยากอ่ะ มันแบบเป็นการ คือคำพูดที่จะมี commitment มันช่าง อยู่อีกไกลเหลือเกินนะคะ และไพ่แบบขึ้นมาถึงมันขึ้นมาว่าเป็น destiny นะ เป็นโชคชะตาที่กำหนดมาแล้ว แต่ว่ามันก็เป็น unrequited love นะคะ กับ intense relationship คือ มันมีอะไรที่ดูดดื่มดึงดูดกันมากๆเลย รู้สึกแบบ โอ้ย destiny ของฉันเลย แต่ว่ามันเป็นความรักที่แบบ ไม่ มันมีอะไรอ่ะ มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง หรือมันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันอาจจะ commitment กันได้ยาก เพราะมันมีไพ่ The Moon ขึ้นนั่นแหละ เลยรู้สึกโอ้กังวลเหลือเกินนะคะ แต่ว่าถามว่าคุณมีความรักได้ไหม คุณมีได้เพราะอะไร คุณพร้อมที่จะ happy แล้ว dare to be happy นะ start anew แล้วก็ accept love แต่ในที่นี้คนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ถ้าเกิดคุณได้เจออีกคนนึงเข้ามาเมื่อไหร่ คุณค่อยตัดสินใจก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ชัวร์จริงๆกับสถานการณ์ของคนคนนี้ หรือคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ คือต้องดูก่อนว่าคนที่คุณกำลังจะเจอคุณสามารถแสดงความเป็นตัวคุณได้มากน้อยแค่ไหน คือถ้าคุณไม่สามารถแสดงความเป็นตัวตนของคุณเลย มันก็ไม่ได้นะ เพราะจริงๆอ่ะพื้นฐาน คุณเลยจริงๆชาวกรกฎจะไม่ค่อยพูดถูกป่ะจะเป็นคนติดบ้านรักบ้านนะ แต่เดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณเหมือน open มากขึ้น เพราะว่าอะไรคุณเหมือนเตรียมพร้อมที่จะไปเจออะไรบางอย่างในอนาคต คุณเลย open ตัวเองมากขึ้นนะคะ ซึ่งอนาคตคุณจะไม่เป็นแบบเนี้ย เราก็เลยไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาเขาจะ รับคุณได้ในจุดนั้นหรือเปล่า แต่อย่างที่บอกโชคชะตาก็จะกำหนดมาให้เรานะคะ ในสถานการณ์บางสถานการณ์ทำไมเราถึงไปเจอคนคนนั้นคนคนนี้ นะ คนมีคู่ล่ะนะ ตอนนี้คนมีคู่เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ของคุณความรู้สึกของคุณทั้งคู่ หรือของคุณคนเดียวก็ได้ The Chariot เหนื่อยนะ ดูเครียดเลยอะไพ่เลข7ขึ้นมา2ใบ มันดูไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณยังเป็นแฟนกันอยู่นะคะ มันดูไม่ค่อยคืบหน้า มันดูแบบเฮ้ยเหมือนแบบไม่สามารถที่จะไปต่อยอดได้อีกต่อไปนะ เพราะว่ามันเหนื่อย มันมีข้ออ้าง มันมีอะไรหลายๆอย่างอยู่เสมอ แล้วก็ทะเลาะกันบ่อยด้วยนะคะ คุณมีแนวโน้มที่ทะเลาะกันบ่อย อาจจะเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องครอบครัวอะไรหลายๆอย่าง ไม่ค่อยเปิดกว้างให้แก่กันและกันนะดูแล้วแบบมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งกลัวครอบครัวของฝั่งตรงข้ามนะคะ เลยทำให้เหมือนแบบ ความสัมพันธ์นี้อาจจะดูแล้วไม่ค่อยพัฒนาได้เท่าที่ควร ห้าคทาด้วยนะ มีเรื่องอึดอัดใจ กับผู้ใหญ่นะคะ เรามองว่านะ คุณจะต้องเจออารมณ์แบบ แม่แฟนไม่ชอบเรา อะไรแบบเนี้ยได้ แต่มันจะเป็นแค่ อาจจะเป็นแค่ระยะเวลาหนึ่งก็ได้นะคะ อย่าให้เรื่องของคนสองคนอ่ะเป็นเรื่องของคนหลายๆคนนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นปุ๊บมีความเสี่ยงสูงมากๆเลยที่คู่ของคุณจะมีปัญหานะคะ ดังนั้นคุณสองคนต้องสตรองในความเป็น คู่เป็นแฟนของกันและกันเอาไว้ให้ดี สิ่งที่กำลังจะเกิดล่ะสำหรับคนมีคู่ในเร็วๆนี้ อึดอัดนะคะ The Devil ขึ้นมาพร้อม The Hangman อึดอัดใจกับตัวแทรกตัวเสริมเนี่ยแหละ Knight of Pentacles อึดอัดแบบ คือมันไม่ได้อึดอัดทีเดียวนะ แต่คุณอะเหมือนค่อยๆสั่งสมมาเรื่อยๆนะคะ และมีไพ่8เหรียญกับ9ดาบ คุณเครียดกับเรื่องเดิมๆมานานแล้วอะ แล้วปัญหานั้นมันก็กำลังจะค่อนข้างแบบ มโหฬารขึ้นเรื่อยๆ ระวังนะ ชาวกรกฎ ที่มีคู่ ใครที่สงสัย ในเรื่องราวที่แบบจับต้องไม่ได้นะคะ ก็อาจจะมีจริง ทำยังไงดีนะคะ ทบทวนในความเป็นคุณด้วยนะ The Magician ขึ้นมา อาจจะต้องอาศัยแบบให้ความเอาใจใส่ให้ความใส่ใจให้การเห็นอกเห็นใจมากขึ้นเติมเต็มเข้าไปอีกสักนิดนึงให้กำลังใจไปอีกนิดนึงแล้วมันจะทำได้บางทีก็คือให้มองภาพรวมหน่อยมองภายนอกหน่อยอย่าเพิ่งไปมองข้างในเช่นอะไรนะคะดูว่าสถานการณ์ของเขาณตอนนี้เป็นอย่างไรบางคนเขาอาจจะกำลังเครียดกับธุรกิจสมมุตินะเครียดกับธุรกิจการงานของเขาอยู่คุณดันไปแบบเฮ้ยทำไมเธอไม่ให้เวลาฉันเลยไม่ได้อันนี้คือคุณก็ต้องมองเป็น เคส by เคสไปเนาะคุณอาจจะเจอเรื่องราวหลายๆอย่างที่แตกต่างกันก็ได้นะคะไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แล้วจะเป็นอย่างไรต่อ The Judgment นะคะขึ้นมาพร้อม King เหรียญ7ถ้วย ก็จะได้รับการปลดปล่อยจากจินตนาการของตัวเองนั่นแหละจากเด็กๆจากเพื่อนใหม่ก็ตามแต่ แล้วต่างฝ่ายต่างไปเที่ยวนะคะถ้าเกิดคุณเที่ยวด้วยกันจบเลยนะแต่อีกแง่หนึ่งคืออะไรมันมี King of Cup King เหรียญขึ้นมาคืออาจจะเที่ยวกับเพื่อนในสังคมของเขาเองก็เป็นได้ มันมีข้ออ้างระหว่างกันอะระหว่างคุณทั้งคู่นะ แต่เราบอกเลยว่ามันยังยึดติดกับเรื่องเดิม คือคุณก็ดูติดเพื่อนด้วย คุยนะ แต่ก็ติดเพื่อน ติดอะไรเดิมๆทำอะไรตามความถนัดตามความชอบเดิมๆ ไพ่มันน่ากลัวตรงนี้แหละ ตรงที่ว่าอะไร happy ever after ถูกปะ happily happily และ happy e อะไรล่ะ commitment มี commitment อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่มีความสุขระหว่างกัน แต่อีกหนึ่งใบที่อยู่ดีๆ ก็หล่นลงมาคือ goodbye แม่ มันช่างน่าเครียด อย่างที่บอกไปนะคะ ไพ่ของพวกคุณอะ มันจะมีจังหวะเวลาที่ โอเค มันอาจจะแย่ก็ได้ goodbye ให้มองบวกไว้ก่อนนะ goodbye ที่นี่อาจจะ goodbye ปัญหาหลาย ๆ อย่างที่ มันกำลังจะเข้ามาแล้วคุณกำลังจะมีความสุขตลอดไป พร้อมกับ commitment อะไรบางอย่าง อีกแง่หนึ่งคือ goodbye ให้กับ คนเก่าๆที่กลับมา เพราะในพื้นดวงมี2เหรียญ นะ คืออยากให้คุณเลือกมองในจุดที่ดีและให้กำลังใจกับตัวเองไปก่อนนะคะ แต่ถ้าจริงๆแล้วมันเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้น เช่น เฮ้ย goodbye ลาแล้วระหว่างกัน ไพ่มันบอกมาแล้วว่าเดี๋ยวคุณสองคนมันก็มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกอะอยู่ที่คุณเลยว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ Have fun just sing แล้วก็ clean up your mess อาจจะมีเรื่องราวอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันรกและกวนใจคุณก็ได้ ก็ต้องพยายามที่จะค่อนข้างแบบค่อย ๆ แบบตัดมันออกไป goodbye ปัญหา mess หลาย ๆ อย่างที่มันอยู่ตรงนี้คุณ goodbye มันออกไปสิ มันจะได้ดีขึ้นนะคะ เพราะสุดท้ายอะไร commitment อันนี้คือคุณจะมีความสุขด้วยกัน ยังไงก็ต้องให้กำลังใจคุณก่อน คือถึงแม้ว่ามันออกมาไพ่เป็นสองด้านอะเพราะอะไร เนี่ยเหรียญมันยังมี2เหรียญเลยอะเห็นปะคือคุณต้องอยู่ระหว่างการตัดสินใจกับเรื่องบางอย่าง ดังนั้นเดือนนี้คุณอาจจะยังเอาแน่นอนกับสถานการณ์หลาย ๆ สถานการณ์ไม่ได้ คุณอาจจะมีปัญหาเขาเทคุณ คุณเทเขาก็จริง แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังมีกันและกันอยู่นะคะ กล่าวโดยสรุปให้กับชาวกรกฎ The Justice หลักความยุติธรรม ควีนดาบขึ้นมาอีกแล้ว โอ้10เหรียญ คือถ้ามีปัญหาอะไรช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องให้คุณแนะนำอาจจะแนะนำให้คุณ เข้าหาทางครอบครัวนะคะ หรือผู้ใหญ่น่าจะช่วย support คุณได้ดีนะ หลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะคะ อาจจะต้องแบบทบทวนตัวเองดีๆแล้วกันนะว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ บางเรื่องนะ คุณอาจจะต้องเลือกที่จะปล่อยวางจริงๆแหละ6เหรียญที่ขึ้นมาตรงนี้อาจจะต้องให้อภัยและปล่อยวางนะคะ อาจจะไม่สามารถที่จะยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นความเท่าเทียมกันได้นะ เพราะว่าอะไรมันอาจจะยังไม่ช่วยมันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ถ้าคุณให้เท่าไหร่คุณจะต้องได้รับเท่านั้น แต่ตอนนี้คือมันจะต้องปล่อยไปนิดนึง เช่น คุณอาจจะให้เขาไป100เขาอาจจะตอบแทนคุณมา50หรือ60อะแต่อย่างน้อยคือมันยังมีการแบบว่าเขาเรียกว่า ปันให้กันอยู่นะ <laughs> ปันให้กัน มีการยื่นหมูยื่นแมวแลกอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันอยู่ แต่ไม่ได้อยากให้มองเป็นเรื่องของอิทธิพลหรือผลประโยชน์อะไรขนาดนั้นเนาะแต่ให้มองว่าอย่างน้อยคือคุณอาจจะทำข้าวเช้าเขาอาจจะหาข้าวเย็น แค่นั้นเอง คุณอาจจะหาของว่างแต่เขาไม่หาของว่างให้คุณอะแต่เขาอาจจะแบบ เป็นคนที่มาปิดแอร์ตอนกลางคืนให้คุณเวลาคุณหนาวก็เป็นไปได้นะคะ คือบางครั้งการตอบแทนบางอย่างมันไม่จำเป็นที่จะเป็นรูปของเงินทองหรือว่าเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้นะ ก็อยากให้มองบวกเอาไว้ก็คือ ลองดูซิว่าเขาเคยทำอะไรให้เราบ้างที่ผ่านมามันเคยผ่านเรื่องราวอะไรมาด้วยกันบ้าง อย่ามองแค่ปัจจุบัน อย่ามองแค่นะตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ปัญหาตอนนี้ที่คุณเจอลองมองว่าที่ผ่านมาคุณผ่านอะไรมาบ้างละกันนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะพูดเยอะขึ้น มีเรื่องของการเจรจามากขึ้นก็จริง แต่ก็ต้องระวังเรื่องของคำพูดหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ เอาใจช่วยให้กับชาวกรกฎทุกคนละกันเนาะใครที่ยังแบบอยากเคลียร์กว่านี้อยากดูเป็นดวงส่วนตัวเลย ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ Line OA นะคะ @emmieshoro เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมมาพูดคุยและคอมเมนต์กันนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ